ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะในยามเช้านะครับกับการเรียนรู้อัลกุรอานนะฮะยามเช้าของเราหลังจากที่เราได้เรียนการอ่านอัลกุรอานหรือว่าฟังการเรียนการสอนจากอาจารย์วัดโฟกินมาลัยนะครับในการเรียนหลักการอ่านที่ถูกต้องหรือว่าการที่พี่น้องได้โทรเข้ามาอ่านกับอาจารย์วัดโฟ นะครับเรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของ การอธิบายอัลกุรอานหรือว่าในเรื่องของสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางเป็นบทบัญญัติให้กับเราพี่น้องครับในอายะห์อัลกุรอานนั้นมีทั้งสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่าที่เราอ่านแล้วสามารถเข้าใจได้ง่าย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนมากของอายะห์อัลกุรอาน แล้วก็มีอายะห์ที่เป็นกฎเกณฑ์ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางกฎเกณฑ์มาให้กับเราในการดำเนินชีวิต ซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนน้อยและอายะห์ที่เกี่ยวกับกฎเกณฑ์เกี่ยวกับอะห์กามต่างๆเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยเป็นอายะห์ที่ถูกประทานหลังจากอพยพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากนครมักกะฮ์สู่นครมะดีนะห์หรือที่เรียกว่า อายะห์มะดานียะห์ ส่วนอายะห์ที่พูดถึงเรื่องราวต่างๆของชนรุ่นก่อนเรื่องของบรรดานบีเรื่องของบรรดาคนซอและห์หรือว่าเรื่องราวของวันกิยามะห์ของวัน ของสัญญาณต่างๆเป็นอายะห์ที่โดยมากแล้วเป็นอายะห์ที่เรียกว่าอายะห์มักกียะห์ เพราะอะไรนะพี่น้องเพราะว่ากฎเกณฑ์ในเรื่องของตอนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทำการดะวะห์ที่นครมักกะฮ์เนี่ยสิ่งที่ต้องการนั่นคือการปลูกฝังอะกีดะห์ที่มั่นคงให้กับบรรดาซอฮาบะห์และให้กับชาวกุเรชที่ยังมีความเคืองแคงในเรื่องของอะกีดะห์อยู่และท่านนบีใช้เวลาใน การสอนอะกีดะห์หรืออัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงประทานอายะห์กุรอานที่เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกฝังอะกีดะห์เนี่ยใช้ระยะเวลา13ปี และหลังจากที่ท่านนบีได้อพยพมาจากนครมักกะฮ์สู่นครมะดีนะห์เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ประทานอายะห์กุรอานเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติ เพราะนั้นการปฏิบัติเนี่ย อายะห์ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติโดยมากแล้วเนี่ยถูกประทานที่ นครมะดีนะห์หรือว่าถูกประทานหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพจากนครมักกะฮ์สู่นครมะดีนะห์ ที่เรียกว่าอายะห์มะดานียะห์ สุเราะห์นิซาก็เป็นหนึ่งในอายะห์มะดานียะห์ซึ่งที่เป็นอายะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องอะห์กามเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆและในวันนี้เนี่ยเรากำลัง อยู่ในเรื่องของการแต่งงาน ในวันก่อนเนี่ยเราได้พูดคุยกันใน เรื่องของ <coughs> อะไรนะเรื่องของการแต่งงานเรื่องของรูปแบบของการแต่งงานเรื่องของการที่ไม่อนุมัติในการที่เราจะเอารูปแบบของญาฮิลียะห์เข้ามาพี่น้อง ในสิ่งที่เป็นอะห์กามญาฮิลียะห์เป็นมัสอาลเป็นมัสอะละห์เป็นปัญหาพวกญาฮิลียะห์เนี่ยแล้วอิสลามได้มาทำการยกเลิกกันไปเนี่ยมีอยู่หลายหลายเรื่องราวด้วยกัน นะหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการอิบาดะห์ต่อกุโบร์เรื่องของการทำชิริกที่เกี่ยวกับเรื่องของคนตายพวกยุคญาฮิลียะห์ยุคก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการดะวะห์หรือในยุคที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำการดะวะห์เนี่ยคือยุคที่มีเรื่องของชิริกเรื่องของการตั้งภาคีเรื่องของสิ่งที่ผิดจากหลักแนวทางอิสลามต่างๆเนี่ยอยู่มากมายแล้วท่านนบีก็ได้มาแล้วทำการยกเลิกและหนึ่งในนั้นก็คืออายะห์ที่เราได้พูดคุยกันไปก็คือเรื่องของการที่เวลาที่มีคนหนึ่งตายไปแล้วเนี่ยแล้วเขามีภรรยาที่ยังเหลืออยู่เนี่ยแล้วภรรยานั้นที่เป็นยังเป็นสาวอยู่เนี่ยเครือญาติใกล้ชิดอย่างเช่นลูกชายก็จะมารับทอดต่อเลยนะรับทอดต่อจากภรรยาของพ่อของเขาซึ่งในยุคก่อนเนี่ยเขาได้แต่งงานกันภรรยาหลายคนเป็นเรื่องปกติ นะ และลูกก็มาเอาพ่อเนี่ย นะเอาพ่อเนี่ยเข้ามาเอาภรรยาของพ่อเนี่ยเข้ามาเป็นภรรยาของเขาต่อโดยที่เป็นการบังคับนะอัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้ลงอายะห์กุรอานที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ว่าไม่อนุญาตในการที่เราจะนะรับมรดกแบบนี้แบบที่ผู้หญิง ไม่ ได้ชอบและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้พูดถึงอายะห์ที่เกี่ยวกับเรื่องของมุฮัรรอมาต เรื่องของคนที่เราไม่สามารถที่จะแต่งงานกับนางได้ตลอดกาลนะและก่อนหน้านั้นอัลเลาะห์ได้พูดถึงการแต่งงานนะการที่เราจะให้มะฮัรและเป็นสิ่งที่อนุมัติในการที่เราจะ ให้มะฮัรกับผู้หญิงเป็นมะฮัรอย่างมากมายดังที่อัลเลาะห์ได้บอกว่าวะอาตัยตุมอิฮดาฮุนนะกันตอรัน และการที่เจ้าได้ให้มะฮัรกับพวกนางอย่างมากมายนะอันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางเรื่องของการแต่งงานวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องราวของการแต่งงานอยู่ นะเมื่อวานหรือเมื่อวันศุกร์เราได้พูดคุยกันในเรื่องของ ผู้ที่เราไม่สามารถที่จะแต่งงานกับนางได้ตลอดกาล ก็คืออายะห์ที่13ในซูเราะห์นิสานี่เองนะก็คือ แม่ นะบรรดาแม่ของเราแล้วก็บรรดาลูกสาวพี่สาวน้องสาว ป้า น้าสาวนะแล้วก็ลูกสาวของ พี่ชายน้องชายลูกสาวของพี่น้องเรานะจะพี่น้องร่วมแม่พี่น้องร่วมพ่อหรือพี่น้องร่วมพ่อร่วมแม่เดียวกันก็ตาม นะแล้วก็ บรรดาแม่นมนะที่ได้ให้นมเราและเป็นที่รู้กันในหะดีษที่ท่านหญิงอาอิชาได้รายงานนะเรื่องของการ จะเป็นแม่นมกันเนี่ยต้องมีการดื่มนมของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเด็กคนนี้ต้องมาดื่มนมผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นจำนวน5ครั้งและทุกครั้งเป็นการดื่มที่อิ่มนะดื่มที่เป็นการดื่มที่อิ่ม และเด็กคนที่ดื่มนมนั้นจะต้องนะฮะต้องมีอายุ ไม่เกิน2ขวบ นะดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนัมัลมะจาอินนัมัรรฎออะมินัลมะจาอะแท้จริงการดื่มนมนั้นการที่จะเป็นแม่นมด้วยกันเนี่ยมาจาก อะไรฮะมาจากมะจามาจากการหิวการดื่มที่เป็นอาหารและอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฮัมลุฮุวะฟิซอลุฮุซะลาซูนะชะฮรอแล้วการตั้งครรภ์ของนางเนี่ย การตั้งครรภ์ ของเด็กเนี่ยฮัมลุฮุวะฟิซอลุฮุนะการตั้งครรภ์แล้วการให้นมเนี่ยซะลาซูนะชะฮรอคือ30เดือน และพระองค์ก็ได้กล่าวถึงอีกอายะหนึ่งว่าวะฟิซอลุฮูฟีอามัยและการให้นมกับเด็กนั้นในระยะเวลา2ปี เพราะฉะนั้นการให้นมซึ่งเป็นระยะเวลาที่เด็กมีความต้องการในการดูดนมของแม่เนี่ยนะซึ่งน้ำนมเนี่ยเป็นอาหารของเด็กคนนั้นที่เป็นอาหารหลัก เป็นระยะเวลา2ปีแสดงว่าการที่เราจะ การที่ศาสนาได้กำหนด ผู้ที่จะเป็นแม่เป็นลูกกันเนี่ยคือการดื่มนมในช่วงระยะเวลา2ขวบ นะไม่ใช่ว่าโตมาแล้วพอเวลามีการ ดื่มนมกันแล้วเราก็บอกว่าเป็นแม่ลูกกันไม่ใช่อิสลามมีกฎเกณฑ์มีการวางกฎเกณฑ์กันเพราะฉะนั้นวะอุมมะฮาตุกุมอัลลาตีอัรฎอนะกุม แม่ที่ให้นมพวกเจ้าเนี่ยก็คือแม่ที่ให้นมตอนที่เรายังอายุไม่เกิน2ขวบวะควาตุกุมมินัรรฎออะห์แล้วก็บรรดาพี่สาวน้องสาวที่มาจากการร่วมนมเดียวกันนะวะอุมมะฮาตุนิซาอิกุมแล้วก็แม่ของบรรดาภรรยาของพวกเราของพวกเจ้าวะรบาอิบุกุมุลลาตีฟีฮุจูริกุมมินนิซาอิกุมและผู้หญิงคือลูกติดนะลูกสาวที่ติดภรรยาของเรามา ที่อยู่ในการดูแลของเราที่บ้านเราหรือไม่ได้อยู่ก็ตามในตรงนี้เนี่ยบรรดาอุลามะได้บอกว่าอายะฮ์กุรอานได้พูดถึงอะลาซะบิลตักลิบอะลาซะบิลกอลิบคือส่วนมากแล้วเนี่ยลูกสาวเนี่ยจะอยู่กับอะไรฮะติดแม่มาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ นะ แล้วเราได้มีการอะไรฮะได้มีการญิมะมีการร่วมประเวณีกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยลูกสาวของนางที่มาจากคนอื่นถือว่าเป็น อะไรฮะเป็นสิ่งที่เป็นผู้ที่เราไม่สามารถแต่งงานกับนางได้ดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอัลลตีดะคันตุมบิฮินฟิลลัมตะกูนคันตุมบิฮินฟะลาจุนาฮะอะลัยกุม ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีอะไรกับแม่ของเขากับภรรยาของเราคนนี้เนี่ยลูกสาวของภรรยาก็ไม่ถือว่าเป็นที่ต้องห้ามสำหรับเรานะ วะฮะลาอิลุอับนาอิกุมและผู้ที่เป็นบรรดาภรรยาของลูกชายของเจ้าเป็นภรรยาหรือว่าเป็นทาสของลูกชายที่ลูกชายเราเลือกมาเป็นภรรยาอันนี้ความละเอียดอ่อนของการใช้ศัพท์ของอายะห์กุรอานนะไม่ได้ใช้คำว่าซาวจาแต่ใช้คำว่าฮาลาอิลก็คือผู้ที่อยู่ในการครอบครอง ของลูกชายของเราก็คือใครฮะไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือว่าเป็นทาสหญิงที่ภรรยาเราได้คัดเลือกเอามาเป็นอะไรฮะเอามาทำการญิมะทำการร่วมประเวณีกับนางแล้วก็ให้นางเนี่ยได้เป็นหนึ่ง ในผู้ที่เป็นแม่ของลูกของ ลูกชายของเรา นะอัลลอฮีมินอัสลาอัลลอฮีนมินอัสลาบิกุมก็คือลูกชายที่มาจากอะไรมาจากเชื้อสายเราเลยวันตัจมะอุบัยนัลอุคตัยนิอิลลามากัดซะลัฟและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวต่อไปว่าก็ไม่อนุญาตในการที่พวกเจ้าจะทำการรวมกันระหว่าง อะไรฮะ พี่สาวแล้วก็น้องสาวมาเป็นภรรยาเราในเวลาเดียวกัน นะอินนัลลอฮะกานะกอฟูรรรหีมาแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงอภัยและผู้ทรงเมตตาและเช่นกันนะใน หะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะวันตัจมะอุบัยนัล มัรอะฮ์วะคอละติฮาแล้วไม่เป็นที่อนุมัติในการที่เราจะรวมระหว่างผู้หญิงกับ อะไรฮะกับน้าสาวของนางเช่นเราแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยการที่เราจะไปแต่งงานกับน้องสาวของแม่ของนางเนี่ย ในขณะที่เรายังเป็นสามีภรรยากับผู้หญิงคนนี้อยู่เนี่ยไม่ถือว่าเป็นที่อนุญาตจนกว่าเราจะหย่ากับ ผู้หญิงคนนี้ซะก่อน นะและการที่เราจะรวมระหว่างผู้หญิงคนนี้กับ น้องสาวพ่อหรือว่าพี่สาวของพ่อ นะก็ถือว่าไม่เป็นที่อนุมัติเช่นกันนะ อายะที่23อายะที่24ของเราในวันนี้นะอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสต่อมาว่าวัลมุฮซะนาตุมินันนิซาอิอิลลามา มะละกัตอัยมานุกุมกิตาบัลลอฮิอะลัยกุมวะอุฮิลละละกุมมาวะรออะซาลิกุมอันตับตะกูบิอัมวาลิกุมมุฮซินีนฆอยรุมุซาฟิฮีน ฟะมัสตัมตะตุมบิฮิมินฮุนนะฟะอาตูฮุนนะอุจูเราะฮุนนะฟะรีฎะฮ์วะลาจุนาฮะอะลัยกุมฟีมาตะราฎอยตุมบิฮิมินบะดิลฟะรีฎะฮ์อินนัลลอฮะกานะอะลีมันฮะกีมา พระองค์ทรงตรัสได้ว่าวัลมุฮซะนาตุมินันนิซาและบรรดาผู้หญิง มุฮซะนาตบรรดาผู้หญิงที่ เป็นผู้ที่อะไรฮะมุฮซะนาตมินันนิซาบรรดาผู้หญิงที่ บริสุทธิ์ นะ ที่ออกห่างจากการอะไรฮะบรรดาผู้หญิงที่ได้ทำการแต่งงานแล้วนะมุฮซะนาตมินันนิซาบรรดาผู้หญิงที่ทำการแต่งงานแล้วเนี่ยถือว่าไม่เป็นที่อนุมัติในการที่เราจะไปแต่งงานกับนาง เพราะอะไรฮะเพราะนางอยู่ในการดูแลของสามีของนางอยู่ภายใต้การครอบครอง ของสามีของนางเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งในผู้ที่เราไม่สามารถแต่งงานกับนางได้ก็คือ อัลมุฮซะนาตมินันนิซาบรรดาผู้หญิงที่ได้รับการอิห์ซอนแล้วบรรดาผู้หญิงที่ได้รับการได้ทำการแต่งงานแล้วผู้หญิงที่มีสามีแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องในกฎเกณฑ์ของการที่เราจะไปแต่งงานกับผู้หญิงที่ได้มีสามีแล้วเนี่ย ก็คืออะไรฮะไม่อนุมัติในการที่เราจะไปทำการแต่งงานกับนางจนกว่านางจะได้หย่ากับ สามีของนางแล้วก็หมดอิดดะห์ นะหมดอิดดะห์ของนางนะก็คือนางพ้นจากการดูแลของสามีของนางแล้วจึงเป็นที่อนุมัติในการที่เราจะไปแต่งงานกับนางได้อิลลามา มะละกัตอัยมานุกุมนอกจากสิ่งที่ พวกเจ้าทั้งหลายได้มือของพวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการครอบครอง เพราะฉะนั้น ในสิ่งในผู้ที่เราได้ทำการครอบครองอยู่ก็คือในระบบทาสนะพี่น้องอันนี้อยู่ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาอุลามะได้บอกว่าการที่เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของทาสเรื่องของการกฎเกณฑ์ในที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ถึงทาสเนี่ยเราต้องเรียนรู้กันต่อไปเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่า ระบบทาสอาจจะกลับมานะในยุคหลังว่าอัลลอฮฺตะอาลาอาลัมนะเพราะฉะนั้นการกฎเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้เอาไว้ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้นะ วัลมุฮซนาตุมินันนิซาอิลลามามาละกัตอัยมานุกุมและบรรดาผู้ที่ได้ทำการมีผู้ที่มีสามีแล้วนะจากบรรดาผู้หญิงเนี่ยนะนอกจากผู้ที่เรามือขวาของเราได้ครอบครองอยู่ก็คือบรรดาทาสกิตาบัลลอฮิอะลัยกุมนะเป็นการบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงทำการ บันทึกเอาไว้หมายความว่าสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะเป็นกิตาบัลลอฮิอะลัยกุมเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงวางบทบัญญัติเอาไว้ อะลัยกุมกับพวกเจ้าให้พวกเจ้าได้ทำการ ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาตั้งแต่ เรื่องของกฎเกณฑ์ในเรื่องของการแต่งงานที่พระองค์ได้ทรงกล่าวมา กิตาบัลลอฮิอะลัยกุมก็คือเป็นการบันทึกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นบทบัญญัติเป็นชะรีอะห์ของพระองค์ วะอุฮิลละละกุมมาวะรออะซาลิกุมและพระองค์ก็ได้กล่าวถึงสิ่งที่เป็นผู้ที่เป็นที่ฮะลาลอุฮิลละละกุมมาวะรออะซาลิกุมและเป็นที่อนุมัติให้กับพวกเจ้าสิ่งที่อยู่หลังจากสิ่งนั้นหมายความว่าหลังจากที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยว่าฮุรริมัตอะลัยกุมอุมมะฮาตุกุมวะบานาตุกุมวะอะควาตุกุมวะอัมมาตุกุมวะคอลาตุกุมวะบานาตุนอัควะบานาตุนอุค จนจบอายะที่23เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงมุฮัรรอมาตถึงผู้ที่เป็นที่ต้องห้ามในการที่เราแต่งงานกับนาง แล้วพระองค์ก็ได้บอกว่าวะอุฮิลละละกุมมาวะรออะซาลิกุมและเป็นที่อนุมัติกับพวกเจ้า ในสิ่งที่ อะไรฮะนอกเหนือจากสิ่งนั้นคือนอกเหนือจากสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้เนี่ยตรงนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าอะไรฮะพี่น้องบ่งบอกให้เรารู้ว่าสิ่งที่เป็นของฮาลาลเนี่ยมากกว่าของฮารอม หรือว่าในเรื่องของการแต่งงาน ผู้หญิงที่เราสามารถแต่งงานด้วยได้เนี่ยมีมากกว่าผู้ที่ อิสลามห้ามการแต่งห้ามแต่งงานด้วยอันนี้คือกฎเกณฑ์ของอะไรพี่น้องกฎเกณฑ์ของการมุอามาละห์นะอัลลอฮฺตะอาลาโดยมากแล้วเนี่ยพระองค์จะกล่าวถึงสิ่งต้องห้าม การสิ่งต้องห้ามว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นเรื่องการกินการดื่มเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาจะกล่าวถึงสิ่งต้องห้ามว่ามีอะไรบ้างและพระองค์ก็ได้บอกว่า สิ่งที่เหลือเป็นที่อนุมัติในเรื่องการแต่งงานก็เหมือนกันอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าผู้ที่เราจะแต่งงานด้วยไม่ได้มีใครบ้างในอายะนี้นะแล้วก็ในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวมายืนยันเอาไว้ นะ และพระองค์ก็ได้บอกว่าวะอุฮิลละละกุมมาวะรออะซาลิกุมและเป็นที่อนุมัติให้กับพวกเจ้าในสิ่งที่อะไรฮะสิ่งที่ไม่มีกล่าวไว้ในอายะนี้สิ่งที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งนี้อันตับตะกูบิอัมวาลิกุมมุฮซินีนฆอยรมุซาฟิฮีนในการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะทำการแสวงหา ด้วยกับทรัพย์สมบัติของพวกเจ้ามุฮซินีนกอยรมุซาฟิฮีนในการแสวงหาใครฮะแสวงหาผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่เราทำการแต่งงานด้วยอย่างถูกต้องกอยรมุซาฟิฮีนไม่ใช่การทำซินา ลองดูนะว่าและพระองค์ได้ทำการอนุมัติให้กับเราอนุมัติในเรื่องของการแต่งงานกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นผู้ที่ฮารอมในการที่เราจะแต่งงานกับนางด้วย มุฮซินีนเป็นผู้หญิงที่อะไรฮะผู้หญิงที่เป็นการแต่งงานที่ถูกต้อง โดยที่ไม่ใช่เป็นการทำซินาก็มุซาฟิฮีนมุซาฟิฮีนที่ใช้คำว่ามุซาฟิฮีนมาจากคำว่าอัสซัฟอัสซัฟคือการหลั่ง หมายความว่าจะต้องไม่ใช่การหลั่งที่มาจากการปฏิบัติที่มัน ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการแต่งงาน จึงเป็นที่อนุมัติด้วยกับ อะไรฮะด้วยกับทรัพย์สมบัติของพวกเจ้าอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอันตับตะกูบิอัมวาลการที่พวกเจ้าจะแสวงหาด้วยกับทรัพย์สมบัติของพวกเจ้าเพราะฉะนั้นการแต่งงานตรงในอายะนี้ได้บ่งบอกให้เรารู้ว่าในการแต่งงานจะต้องมีการจ่ายมะฮัร เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอันตับตะกูบิอัมวาลิกุมการที่เจ้าจะต้องแสวงหาหมายความว่าแสวงหา หญิงสาวที่เราจะนำมาแต่งงานด้วยเนี่ยด้วยกับการที่เราใช้ทรัพย์สมบัติของเราในการจ่ายมะฮัรให้กับนาง ฟะมัสตัมตะตุมบิฮิมินฮุนฟะอาตูฮุนอุจูรอฮุนฟะรีฎะห์ และไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่พวกเจ้าทั้งหลายได้รับความสุขด้วยกับมะฮัรนี้เนี่ยมินฮุนจากบรรดาสตรีที่เราจะแต่งงานด้วยเนี่ยฟะอาตูฮุนอุจูรอฮุนก็จงเอาเงินของนางเนี่ยก็คือเอา อูจูรก็คือมะฮัร ก็จงเอามะฮัรของพวกนางเนี่ยให้กับนางไปฟารีฎะห์เป็นสิ่งจำเป็นที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงวางบทบัญญัติมาหมายความว่าไงพี่น้องหมายความว่าการแต่งงานที่เราจะมีความสุขกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยผู้หญิงที่เราจะแต่งงานด้วยเนี่ยก็คือการที่เราแต่งงานด้วยกับการที่เรามีมะฮัรให้กับนางเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยนะอัลเลาะห์ตะอาลาได้ใช้คำว่าฟาอาตูฮุนอูจูรอฮุนจงให้กับพวกนางซึ่งบรรดา มะฮัรของพวกนาง คือมะฮัรของพวกนางในอายะนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่ามาฮัรเป็นของเจ้าสาว มาฮัรเป็นของผู้หญิงและไม่อนุญาตในการที่จะนำมาฮัรไปใช้จ่ายในเรื่องใดนอกจากหลังจากการอนุมัติของเจ้าสาว เพราะฉะนั้นพี่น้องฮะธรรมเนียมที่เราได้เคยปฏิบัติกันมาเนี่ยว่ามาฮัรเนี่ยเป็นของพ่อของแม่เจ้าสาวผู้ที่กำหนดมาฮัรเป็นพ่อเป็นแม่เจ้าสาว ค้านกับอายะห์กุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดมาและค้านกับแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติมาเพราะฉะนั้นเราต้องยกเลิกสิ่งต่างๆที่ อะไรฮะที่ มันค้านกับหลักเกณฑ์หลักการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าการแต่งงานเนี่ยถ้าเราดูตามอายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกมานะว่าอันตับตะกูบิอัมวาลิกุมการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะแสวงหาพวกนางเนี่ย ด้วยกับทรัพย์สมบัติของพวกเจ้าและในตอนต่อมาเนี่ยในอายะห์เดียวกันเนี่ยที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมาเนี่ยอูจูรอฮุนพระองค์ได้บอกว่าฟาอาตูฮุนอูจูรอฮุน และจงให้พวกนางไปคำว่าอูจูรคือค่าจ้าง หมายความว่าเวลาที่เราแต่งงานกับหญิงสาวเนี่ยคือการที่เราเอานางมาครอบครองเพราะฉะนั้นจะต้องมีการจ่ายสิ่งที่ทดแทนในการที่เราจะเอานางมาครอบครอง ก็คือการให้กับตัวของนาง กับผู้หญิงเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฟาอาตูฮุนจงให้พวกนาง จงให้ผู้หญิงคนนี้อูจูรอฮุนมาฮัรของนางฟารีฎอฮ์เป็นสิ่งจำเป็นเพราะฉะนั้นการแต่งงานจึงต้องมีมาฮัรที่ให้กับ ใครฮะที่ให้กับเจ้าสาวและมาฮัรเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าสาวจะเอาไปใช้ในสิ่งอื่นไม่ได้นอกจาก หลังจากที่เจ้าสาวได้ทำการอนุมัติแล้ว วะลาจุนาฮะอะลัยกุมฟีมาตะรอฎอยตุมบิฮิมินบะอดิลฟะรีฎอฮ์ และถือว่าไม่เป็นไรนะในการที่ไม่เป็นไรสำหรับพวกเจ้าในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการประนีประนอมกันทำการมีความพึงพอใจกันมิมบะดิลฟารีฎอฮ์หลังจากที่ได้วางฟารีฎอฮ์วางสิ่งจำได้กำหนดสิ่งจำเป็นนี้เอาไว้เนี่ยหมายความว่าไงพี่น้องหมายความว่าเรื่องของมะฮัรเรื่องของ สินสอดเรื่องของ มะฮัรสิ่งที่เราจะจ่ายให้กับผู้หญิงเนี่ยในตอนที่มีการแต่งงานเนี่ยมะฮัรเนี่ยนะ มะฮัรคือสิ่งที่เราได้เอามา ให้กับผู้หญิงในตอนที่เราทำการแต่งงานกับนาง และการกำหนดมะฮัรพี่น้องฮะการกำหนดมะฮัร เป็นการกำหนดที่เป็นที่รู้กันของอะไรฮะของสตรีแล้วการที่เราจะต้องไม่อะไรฮะไม่เรียกมะฮัรจนเกินเหตุถือเป็นสิ่งที่เป็นการส่งเสริมให้มีการแต่งงานเพราะอะไรพี่น้องเพราะตอนนี้เนี่ยชัยฏอนพยายามที่ จะให้มีการแต่งงานได้ยากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะให้มีการซีนาได้ง่ายเพราะเวลาการแต่งงานยากนะพี่น้องการซีนามันก็ จะง่ายขึ้นและการกำหนดมะฮัร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านจะทำการแต่งงานให้กับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยท่านนบีจะถามผู้ชายนะถามผู้ชายว่าเจ้ามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างและถ้าผู้ชายบอกว่ามีนั่นมีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้ท่านนบีจะถามสตรีว่านางพอใจไหมและถ้านางพอใจทำการแต่งงานถ้าไม่พอใจแยกกันไปโดยดีนะพี่น้องไม่ได้เป็นข้อเสียของผู้หญิงเลยหรือว่าไม่ได้เป็นบาปเลยในการที่สองคนมาตกลงกันมากำหนดกันมาถามผู้ชายมีอะไรบ้างแล้วผู้หญิงไม่พอใจในการหรือว่าวลีไม่ทำการอนุมัติในการแต่งงานไม่ถือว่าเป็นการเป็นอะไรฮะเป็นสิ่งที่ บาปหรืออย่างไรนอกจากว่าการที่วลีห้ามการแต่งงานของผู้หญิงคนหนึ่งคนใด โดยที่อะไรฮะไม่มีเหตุผล ตรงนี้นะพี่น้องมีหลักกฎเกณฑ์ของอิสลามได้ตามมาที่หลังนะซึ่ง เป็นหน้าที่ของผู้นำอันนี้กลับมาหาบทบาทผู้นำนะเป็นหน้าที่ของผู้นำในการที่จะต้องไปจัดการให้มีการแต่งงานนะสำหรับการไป เคลียร์หรือว่าไปคุยกับวลีคนวลีให้มาทำการให้วลีกับ ใครฮะ กับเจ้าสาวคนนี้ให้ทำการแต่งงานอย่างถูกต้องนะก่อนที่จะเกิดอะไรนะก่อนที่จะเกิดฟิตนะห์เกิดขึ้นนะวะลาจุนาฮะอะลัยกุมฟีมาตะรอฎอยตุมบิฮิมินบะอดิลฟะรีฎะห์ตรงในอายะนี้เนี่ยหมายความว่าที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตรัสว่าไม่เป็นไรสำหรับพวกเจ้าในสิ่งที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการพึงพอใจกันหลังจากที่ได้มีการกำหนดฟัรดูแล้วคือการกำหนดมะฮัรแล้วเนี่ยหมายความว่าถ้าหากว่าการกำหนดมะฮัร เป็นการกำหนดที่อะไรฮะเป็นมะฮัรอาจจะมีการจ่ายหลังจากที่ทำการแต่งงานไปแล้ว หรือว่าเป็นการกำหนดมะฮัรหลังจากที่ทางเจ้าสาวได้กำหนดสิ่งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้จ่ายในวันแต่งงานแต่เป็นการกำหนดคุยกันว่าให้จ่ายหลังจากนั้นหรือว่าจ่ายไปแล้วและหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าสาวมีความพึงพอใจในการที่จะเอามะฮัรเนี่ย มาให้กับทางผู้ชายหรือว่าการที่จะยกค่ามะฮัรให้กับผู้ชายก็คือมีความพึงพอใจในการที่จะไม่รับค่ามะฮัรแบบเต็มในสิ่งที่นางได้เรียกร้องมาอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าวะลาจุนาฮะอะลัยกุมถือว่าไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นตรงนี้นะพี่น้อง ทุกอย่างในเรื่องการกำหนดมะฮัรในเรื่องการพึงพอใจในการที่จะนำเงินมะฮัรไปใช้ในเรื่องใดเนี่ยย้อนกลับมาหาผู้หญิงนะกลับมาหาผู้หญิงในการพึงพอใจของนางอินนัลลอฮะกานะอาลีมันฮะกีมาแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่อาลีมันเป็นผู้ทรงรู้ฮะกีมาและเป็นผู้ทรงปรีชาญาณผู้ทรงวางกฎเกณฑ์คำว่าฮะกีม มาจากคำว่าฮิกมะห์ก็คือการที่พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงกำหนดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ถูก ตามที่ของมันและพระองค์ทรงเป็นผู้ที่วางกฎเกณฑ์ในเรื่องของฮาลาลเรื่องของฮารอมเพราะฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในอายะนี้เนี่ยได้กล่าวถึงเรื่องของการแต่งงานเรื่องของมุฮัรรอมาตเรื่องของผู้ที่เป็นที่ต้องห้ามในการที่เราแต่งงานด้วยและพระองค์ก็ได้กล่าวถึงในเรื่องของกฎเกณฑ์การแต่งงานแล้วกล่าวถึงมะฮัรว่าเป็นของเจ้าสาวและอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวจบท้ายอายะว่าอินนัลลอฮะกานะอาลีมันฮะกีมะและแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้ทรงรู้หมายความเป็นผู้ทรงมีความรู้อย่างกว้างขวางและเป็นผู้ทรงปรีชาญาณยิ่งคือเป็นผู้ที่รู้ว่าจะวางสิ่งหนึ่งสิ่งใดเอาไว้ที่ไหนเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะถ้าหากว่าเวลาที่เรามีความเข้าใจว่ามีความรู้สึกว่าในกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ได้วางมาเนี่ยมันค้านกับสติปัญญาของเรา หรือมันค้านกับความรู้สึกของเราให้เราตำหนิความรู้สึกของเรา เพราะการกำหนดของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นฮากีมาพระองค์ทรงเป็นผู้ที่รู้ว่าควรจะวางสิ่งใดเอาไว้ตรงไหนอิสลามมาเพื่อการอะไรฮะทำให้สังคมนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอิสลามไม่ได้มาเพื่อทำให้คนหนึ่งคนใดนั้นได้มีความสุขเหนือคนอื่นแต่มาเพื่อให้สังคมนั้นดีขึ้นเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเพื่อให้ส่วนรวมได้ดีขึ้นนะการที่เราจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเรารับไม่ได้หรือว่าเราไม่ค่อยรู้สึก ดีกับในกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางมาให้เราตำหนิความรู้สึกของเราและให้เราเอาฮาวาเอานัฟซูของเราเนี่ยมันลดลงไปแล้วก็เดินมาปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายะกูนะฮาวาฮุตะบะลิมาจิตุบิ การศรัทธาของพวกเจ้าเนี่ยจะยังไม่สมบูรณ์หรอกจนกว่าอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาเนี่ยจะยอมรับในสิ่งที่ฉันได้นำมา เพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนของเราในวันนี้เรื่องของการนิกาห์ยังมีกฎเกณฑ์ให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของนิกาห์กันอีกนะมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้และทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเวลา 6:30 ถึง 7:00 น.สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์